เมตตาธรรมค้ำจุนโลก กราบสวัสดีขอให้โชคดีมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ เอฟ ซี ของย่านกทั่วโลกเลยนะคะ พากันมารับบุญนะคะย่านกเอาบุญมาฝากทุกท่านเลย แล้วก็เป็นบุญของเราทุกท่านเลยนะคะ ของ เอฟ ซี ทั่วโลกเลยนะคะย่านกก็จะบอกอยู่เสมอว่าการเข้ามาชมช่องของย่านกนั้นนะคะ ทุกท่านมีส่วนร่วมนะคะในการที่กดคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ทำให้มีรายได้นะคะ แต่ก็หลักพันนะคะย่านกไปทำบุญทุกบาททุกสตางค์ เอฟ ซี ทุกท่านมีส่วนเป็นเจ้าของบุญกับย่านกทุกบุญเลยนะคะ ก็ขอให้ได้รับอานิสงส์ผลบุญทั้งนี้โดยทั่วถึงกันค่ะ วันนี้เราก็พากันไปปลูกต้นเข็มนะคะ ถวายกับวัดค่ะ เอฟ ซี แล้วก็ชมกิจกรรมของย่านกด้วยกันนะคะ มายิ้มรับความน่ารักของเด็กๆกันด้วยกับย่านกเช้าๆอย่างนี้ค่ะ เอฟ ซี
มันก็มีเต้าหู้ไง กินหมดตัวนั้นกินหมด อ้ำอ้ำกินดีกินเต้าหู้ดี ชอบใจ ชอบใจ อี เต่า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  เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมามันทำหัวปุบปุบโผโผ ก่อนหัวปุบปุบโผโผ เต่า เต่าเต่า เต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำหัวปุบปุบโผโผ มันทำหัวปุบปุบโผโผ เต่าเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำหัวปุบปุบโผโผมันทำหัวปุบปุบโผโผ
มังกรงง
ปุบปุบโผโผ ปุบปุบโผ
เก่ง
ยากเก่งเลย มันทำหัวปุบปุบ
ตบมือให้ย่าเหรอย่าเก่งใช่ไหม
มันทำหัวปุบปุบโผโผ ให้ย่าแรงทำ ให้ย่าทำมั่งให้ย่าทำมั่งเอ้ มันทำหัวปุบปุบโผโผมันทำหัวปุบปุบโผโผ ทำดิปุบปุบโผโผ มันทำหัวปุบปุบโผโผ ปุบปุบโผโผ อะปุบปุบโผโผ อย่าเอียงมากเดี๋ยวคอเคล็ดมังกร
แม่บอกว่ากลัวรถต้ม
เสื้อย่าเสื้อคุณแม่สีสมร เนี่ย คุณพี่สีสมรซื้อมาฝากทุกคนได้ใส่หมดเลยขอบคุณคุณพี่สีสมรย่าแห้งใส่สวยเลย คุณครูสวยเลยได้คนละตัวละตัวละตัว
สีขาวให้แม่พลอย
ขอบคุณ ขอบคุณคุณพี่สีสมรมาก ที่ออฟฟิศนั่นแหละ ทำกล้วยตากอบทำตู้อบกล้วยตาก ต้องไปตัดสั่งกล้วยมา สั่งกล้วยมาอีกยี่สิบเครือ ย่าไปเป็นแม่ค้ากล้วยก่อนนะคะ อ้าว
ย่าเอาผลมาด้วย
ย่าเอาผลมาด้วยย่าเอาผลมาด้วย ย่าเอาผลมาด้วย เต่ายังไงนะเต่าอ่ะเต่าเต่า เต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสี่ขา สวัสดีค่ะ มามาใครมาส่งคะ ปู่มาส่ง ร้อนนะ ร้อนนะ ปู่มาส่ง นะคะ ฝนตกอย่างหนักเลย หนักเลยนั่งปลูกเข็นกันอยู่หน้าวัด ฝนตกหนีฝนไง ก็ รอเอามาไปแล้วเหรอ ขอบคุณค่ะ โอ้ยชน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 ได้ใหญ่เลย ขอบคุณค่ะขอบ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แก ขอบคุณค่ะแกนะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไปไหนอ่ะ อันนี้นี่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 กินอะไรนี่นี่ นี่นี่นี่ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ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  เสียงมาลง อ้าวอังกังก็มาและค่ะ อังกังก็มาและค่ะ เกลขำ นี่เกาะคนนี้นี่เกาะคนนี้ อาเจ๊อาเจ๊ อาเจ๊ กอดคอน้อง
ยิ้มอุ้ยน่ารัก
กอดคอน้อง
น่ารัก
กอดคอน้อง กอดคอพี่กอดคอพี่กอดคอพี่ กอดคอน้องกอดคอน้อง กอดคอน้อง
เยอะกันสองคนเลยเขินเขิน ไม่ไปแล้วค่ะ จะไปไหนกันนกบินนกบินเยอะแยะ
ลังเขาเลย กระเบื้องพื้นออฟฟิศใหม่ เรือนรับรองมังกรมิเกลมาแล้วค่ะ เอฟ ซี เบื้องพื้นนะคะ เบื้องพื้นลายไม้สักทองค่ะ เอฟ ซี สวยงามค่ะ ลายไม้ก็จะเข้ากับธรรมชาตินะคะ เข้ากับสีผนังบ้านค่ะ เอฟ ซี ลมเย็นเย็นค่ะ เอฟ ซี ลมดีมากเลย เดี๋ยวเราก็จะเปิดโครงการ หลังแรกเลยนะคะ หลังแรก โครงการ ที่จะสร้างนะคะ หน้าบ้านเรือนรับรองมังกรมิเกลเลยค่ะ เดี๋ยวให้ลูกเหน่งลูกเมย์เขาบริหารงานเลยนะคะ หลังนี้ค่ะ
เออมันมันมาแล้วก็ภาพจะถาม
เตรียม เตรียมยกเสาเอกหลังนี้ค่ะ เตรียมความพร้อม ยกเสาเอกประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนนี่แหละค่ะ นี่ กล้วยตาก ปู่ทำตู้อบ ตู้อบกล้วยตากค่ะ มี <laughs> มีแผงโซลาร์เซลล์ เป็นตู้อบและมีตัวดูด อากาศ นี่ค่ะ มีพัดลมดูดอากาศ ดูดความชื้น ตู้อบของปู่ค่ะ ตู้ก๋วยเตี๋ยวเก่าไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร วางไว้ตู้ปู่ก็เลยเอามา ทำเป็นตู้อบกล้วยตากค่ะ ใส่แผงโซลาร์เซลล์ ใส่พัดลมดูดอากาศ เก่งมากค่ะปู่ เยี่ยมเลย สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ มาปลูกต้นเข็มใหม่อีกชุดหนึ่งค่ะ ก็เลยมาดูต้นเข็มชุดเดิมว่ามี ตายไหมก็คือก็โรยไปเดี๋ยวก็แทงยอดใหม่ออกมานะคะ ไม่ไม่มีไม่มี ไม่มีเสียชีวิตไม่มีตายนะคะ แต่ว่าดอกโรยไปดอกตูมใหม่ก็ขึ้นมาแทนค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราสั่งมาอีกหกร้อยต้นค่ะ ไปขึ้นป้ายนู้นนะคะ เพราะว่าก็จะได้คงทนถาวรค่ะ ส้มก็จะเด่น สีส้มก็จะเด่นแบบสี แล้วคนนี้มาช่วยทำอะไรคะคนนี้
ช่วยปวดค่ะ
ช่วยปวด ช่วยปวดค่ะ
ตัดต้นไม้
ดินตรงนี้ดี ดินตรงนี้ดี ชุ่มฉ่ำดีตรงนี้ ดินชุ่มฉ่ำดีค่ะ ดินงาม ปุ๋ยใช่ไหมเนี่ย ฮะ ปุ๋ย ดินปุ๋ยดี เขาได้ร่มด้วยไง ตอนบ่ายเขาร่มตรงเนี้ย ตารุดกำลังจะตัดเลยเหรอ
กำลังรับส่งไกลให้กัน เยี่ยมแล้วนะ
เห็นไหมเนี่ย ดินปุ๋ยงามขนาดไหน จริงๆแล้วมีคนขาวนะคนคนขาวนะ ดำ ขาวแขนกับขาคนละสี ต้นเข็ม มาอีกหกร้อยต้นค่ะ ตี สีแดงสีเหลือง สีส้มค่ะ อ้าว ตั้นช่วยลูกตั้นอะ ตั้นกับลูกตาลช่วยกันลูก
ไปด้วยคน
ตาลมานั่งตรงนี้ ตาลนั่ง ได้เป้าได้เป้าหนึ่งสองสาม หนักหนักลูกตาลกับก็ตั้นเนี่ย
หนูลงได้ไหม เดี๋ยว เดี๋ยวตก
ลูกตาล มีสี่สิบห้าก้อน ห้า อย่างละสิบห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบต้น ร้อยห้าสิบต้น สีเหลือง สีเหลืองน้อยสุดเพราะว่ามีต้นใหญ่กว่าหน้าอยู่ มันตั้งตก มาหายายลูกอาจารย์ อาจารย์ตกใจ ตกใจเหรอ วิ่ง วิ่งตุ๊กตุ๊กตุ๊กตามต้นเข็มไปเลย
ผมน่ารักกว่า แอะ ง่าไม่ต้องไม่ต้อง no หยุดเลยหยุดเลย
ระวังหมาเด้อ
ไหนไหนไหน
เอาเอาส้มตำมาลูกระวังหมากิน ตำปูปลาร้าปู แซ่บหลายหลาย แซ่บอีหลี กินเบิ้ง แซ่บหลาย ใครมาเหยียบ ถนนหน้าวัดเป็นหลุมเป็นบ่อปู ปูเขี่ยแล้วก็ เอารถย่ำไปย่ำมา <laughs> ให้แน่นค่ะ เอฟ ซี ก็แน่นนะคะ ก็ดูดีขึ้นมา ตอนแรกเป็นหลุมเลยค่ะ ปูรถถอยย่ำไปย่ำมา <laughs> ดีแล้วค่ะ ดีไปเลย <laughs> ปู่ย่ำไปย่ำมาค่ะ เอา สั่งส้มตำมา สามถ้วย เอฟ ซี สองคำน้ำตาไหลอันนี้ต้องสั่งส้มตำปูไทยมาผสมค่ะ เอฟ ซี โอเค ส้มตำปูไทยปูปลาผสมกัน น่าอร่อย ส้มตำปลาร้าปลาร้าเผ็ดมากก็เลยเอาปูไทยมาผสมค่ะ อร่อยเลยค่ะ ให้ปูนั่งเฝ้าแมลงวัน เฝ้าแมลงวันออกหรือแมลงวันเข้าคะ โอ้ไม่มีสักตัวเก่งมาก <laughs> อ๋อมีมีที่ปัดแมลงวัน อ๋อปู่มีที่แปะ <laughs>
เจ้าที่
เอาเอาปัดใหม่สิปัดแมลงวัน อ๋อ แมลงวันมาปู่ปัดโอ้โห เก่งมากเลยเนี่ยปู่
เจ้าที่เหมือนเจ้าที่
เหมือนเลย เหมือนเจ้าที่
กินไปเยอะแล้วเจ้าที่กินเยอะ
<laughs> เริ่มปลูกแล้วค่ะ เอฟ ซี สีส้มสิบห้าแถว เหลืองสิบห้าแถวแดงสิบห้าแถวพอดีใช่ไหมคะ พนักงานไล่แมงวันครับปู่ โอ้ พนักงานไล่แมงวันหล่อจังเลย <laughs> ให้ปลูกกันละค่ะ เอฟ ซี ส้ม ไม่มีแล้วไม่ต้องมอง ทุกคนกาแฟ
แม่นกทำอะไรกิน
ย่านกจะนึ่งปลาค่ะปู่ นึ่งปลาย่านกจะทำเป็นแบบนี้เวลานึ่งออกมาแล้วก็จะเป็น ชิ้นๆอย่างนี้เวลาคนตักรับประทานก็จะตักเป็นชิ้นๆไปเพราะถ้าไม่ทำอย่างนี้ ก็นึ่งไปทั้งตัว เขาก็มาตักตักปืดปืดปืดไปมันก็เลยไม่น่ารับประทาน ย่านกก็เลย ทำแบบนี้ เพื่อให้ได้เป็นชิ้นละคำละคำละคำใครมาทานด้วยกันก็จะได้ตักให้ดูดีแล้วก็สะดวกในการรับประทานค่ะ โอเค ปลานึ่งของย่านกสุกแล้วค่ะ เอฟ ซี ย่านกก็นึ่งผักไปด้วยนะคะ นึ่งมะเขือเทศนึ่งหอม ใหญ่นึ่งกระเทียมหัวเอามาแนมมาแอม กับปลานึ่งค่ะ เอฟ ซี ตะไคร้นี่เขาก็จะดับกลิ่นคาวของปลานะคะตอนนึ่งค่ะ เอฟ ซี
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับบุญโดยทั่วถึงกันนะคะ
เสร็จแล้วค่ะปู่เนี่ยค่ะที่เราเราบั้งเป็น
ขอให้บุญช่วยรักษาเทวดาช่วยปกปักปกป้องคุ้มครอง
ชิ้นๆอย่างเงี้ย เวลาเราจะทานเราก็ตักมาอย่างนี้
ให้ เอฟ ซี ของย่านกทั่วโลกมีทรัพย์มีสินเนืองนอง ขอให้มีเงินมีทองไหลมาเทมา
นี่ก็ตักให้ปู่ เนี่ยค่ะ
ให้งอกให้เงยเหมือนถั่วเหมือนงาประสิทธิลาภาพระวันตุเต
ก็จะเป็นชิ้นๆไข่ชิ้นไข่อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะดูไม่ไม่ตักกวาดไป
สาธุค่ะขอให้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง
เนี่ยค่ะ ก็จะออกมาเป็นชิ้นไข่ชิ้น อย่างนี้เลยค่ะ
นะคะ มีอายุวันโนสุขังพลัง
เดี๋ยวนี้เอ่อซีพีเขาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
แล้วก็ ที่ป่วยไข้นะคะ ท่านใดก็ขอให้
อร่อยมากเลยค่ะ
หายวันหายคืนนะคะ
ก็เลยซื้อ
ย่านกส่งกำลังใจให้ เอฟ ซี ทั่วโลกเช่นกันค่ะ
ปลานึ่งย่านกค่ะที่บ้างบ้างให้เป็น
สำหรับคลิปนี้ย่านกต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ
อย่างเงี้ยค่ะเวลาตักจะได้อย่างนี้เลยค่ะเอฟซี
เราพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะเอฟซีกราบสวัสดีค่ะ
แล้วก็จะเป็นชิ้นไข่ชิ้นไข่ไปเลยแยก
บ๊ายบายนะคะ